จะทำรั้วแบบนี้นะครับแต่ไม่อยากที่จะก่อบล็อกนะครับก่อเป็นรั้วบล็อกเราสามารถที่จะใช้เสาเข็มตัว I อย่างนี้นะครับอันนี้ ไอ สิบห้า แล้วก็แมคโครกดลงไปนะครับกดลงไปในดินมีหลายความยาวนะครับโดยทั่วไปก็ใช้ประมาณสักสองเมตรห้าสิบ สามเมตรกดลงไปในดินนะครับในแนวดิ่งอย่างนี้มันก็จะมีร่องโผล่ขึ้นมานะครับมีร่องโผล่ขึ้นมา สองฝั่งเลยแล้วเราก็ใช้แผ่นพื้นสำเร็จอย่างนี้ นะครับความหนาตรงนี้ห้าเซน เรียงใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับเรียงใส่เข้าไปในแนวอย่างเงี้ย ประมาณว่านะครับ อย่างนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ ใส่แบบนี้ นะครับมันก็จะตรง ไม่ต้อง อวางแนวเส้นอะไรให้ให้ยุ่งยากนะครับเอาแผ่นพื้นค่อยๆสไลด์สอดเข้าไป สองฝั่งอย่างเงี้ย นะครับสไลด์เรียงเข้าไป แล้วก็แผ่นต่อไปก็สไลด์ต่อเข้าไป ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับเพื่อการก่อสร้างที่รวดเร็ว